นะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะครับมันมีทีวีมาอีกตัวหนึ่งนะครับประมาณ14 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นของนะครับของจีนของไต้หวันนะครับเนี่ยบอร์ดของจีนของไต้หวัน นี่นะครับ14 นิ้ว นี้แกะออกมาแล้วนะครับเหมือนกันละวงจรก็ใกล้ๆเคียงกัน มาดูนะครับยี่ห้อนะครับ BOG นะครับเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็คือแล้วของจีนของไต้หวันนี่มันก็คือเอาของนะเอาจอคอมนี่แหละนะอย่างที่กูบอกนะครับเอาจอคอมมา รับซื้อจอคอมนะจอคอม แล้วก็มีจอแล้วก็ต้องมีโยกด้วยนะครับนะมีจอมีโยกนะแล้วก็เอาจอมา ขัดทำใหม่แล้วก็ใส่แล้วใส่โครงใหม่ใส่บอร์ดใหม่ นี่เป็นบอร์ดของ จีนไต้หวันนะครับนะพวกจีนพวกไต้หวันนี่นะครับเนี่ยเป็นบอร์ด นะเนี่ย สังเกตดูนะครับอันไหนเป็นจอคอมนักศึกษาสังเกตเลยนะครับก็คืออะไรเนี่ย จอใช้งานมาแล้วนะฮะจอจะใหญ่ คอหลอนจะใหญ่นะครับคอหลอนจะใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีโยงเข้าอยู่นะครับโยงคู่ตัวนะครับ เอาจอคอมมารีไซเคิลเอามาทำเป็นทีวี อันนี้ไฟแบกนะ ไฟแบก แล้วก็ทำบอร์ดใหม่ขึ้นมา อาการเสียของตัวนี้นะครับอาการเสียของตัวนี้ก็คือ ไฟมันนะฮะไฟมันแดงนะครับไฟมันต้องสว่างแต่มันไม่ standby นี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยตัวนี้นะครับติดแล้วนะครับก็คือนะฮะแกะออกมาปุ๊บนะมันมีฮะจิ้งจกเข้าไปตายเนี่ย จิ้งจกเข้าไปตายนะเพียงแต่แค่ละฮะแค่ล้างปิ้นแค่นั้นแหละนะครับล้างปิ้นนะจิ้งจกเข้าไปทำรังอ่ะไข่อยู่อ่ะ เนี่ยนะครับ ไข่จิ้งจกเนี่ย แล้วก็ตัวจิ้งจกเข้าไปตายในนี่เนี่ย นะครับจิ้งจกเข้าไปตาย ตายจนแบบแล้วแห้งเลยเนี่ยนะแห้งเลยเนี่ย เห็นนะครับเนี่ยแล้วก็ละในเมื่อมัน ตายเสร็จปุ๊บนะแห้งแล้วเนี่ย มันก็จะไปทำให้นะมันก็ไปช็อตที่บอร์ดนะครับนะเนี่ย ไปช็อตที่บอร์ด เนี่ยมันเป็นรอยคราบเลยนะครับเนี่ยเป็นคราบอยู่เนี่ย นะก็ทำให้อุปกรณ์นะใบวงจรนี่มันนะฮะ มันช็อตกันอยู่ช็อตก็ปุ๊บนะ ครูก็ฮะล้างทินเนอร์ล้างนะครับทินเนอร์ล้างนะถ้าโชคดีนะครับไอ้นี่มันโชคดีหน่อยคือเอาทินเนอร์ล้าง แล้วทำสะอาดนะ ในปิ้นใต้ปิ้นนะครับนะเปิดมาก็ใช้งานได้เลย นี่นะครับเนี่ยเป็นคราบเลยเนี่ยนะฮะนี่คือคราบแล้วฮะ คราบของแล้วเนี่ย เป็นคราบของไอ้จิ้งจกอยู่ จิ้งจกที่ตายเนี่ย นะแห้งแล้วแล้วไข่นะฮะ ไปไข่แล้วก็ตาย ก็ไม่ติดนะครับนี่ นี่นะฮะอย่างนั้นเลยเนี่ย เป็นคราบเนี่ยก็ล้างหน่อยนะฮะล้างใต้ปิดล้างอะไรหน่อย ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับนะ ถ้าเป็นบอร์ดจีนพวกนี้นะครับนะก็จะมีรีโมทของเขาอยู่นะครับนะต้องใช้รีโมทกดนะฮะสวิตช์ standby เข้ามาละ อันนี้เรามาดูภาคการทำงานต่างๆของเครื่องนี้นะครับนะ ก็ธรรมดาธรรมดานะครับเหมือนกับบอร์ดจีนที่ผ่านๆมานะฮะ นี่ไดโอด bridge นะครับ T400 นี่เป็นชุดนะ pass high pass นะนี่ก็คือหม้อแปลง switching นี่ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัวนะฮะ switching นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกับบอร์ดที่ผ่านๆมานะครับอันนี้ ส่วนที่ออกใช้งานนี่เป็นกาวแล้วครับเนี่ย เส้นประนี่เป็นกาวแล้วฮะกาวร้อนใช่ไหมครับนี่กาวเย็น ฮอ นะครับฮอ output นะครับอันนี้เป็นเวอร์นะครับเวอร์ output pin ไม่หลวมนะครับตัวนี้ปิ้นไม่หลวมนะฮะเวอร์ output อันนี้เป็นนะฮะ ขยายเสียงนะครับขยายเสียง ขยายเสียงอันนี้เป็นสีควบคุม นี่เป็น tuner นะครับอันนี้จะใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์เป็นตัว ขับสัญญาณนะฮะ RGB นะครับทรานซิสเตอร์ อันนี้เราก็มาดูใต้ปิ้นนะครับเรามาดูใต้ปิ้น ดูใต้ปิ้นของเขานะครับอันนี้นะครับใต้ปิ้นของมันเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นคราบอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะฮะนะแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ นะล้างแผ่นปิ้นนะครับ นะล้างแผ่นปิ้นนะทำความสะอาดด้านบนด้านล่าง นี่ยังมีติดอยู่เลยเนี่ย นะครับติดอยู่เลย เนี่ยคือละนะ ต้องทำความสะอาดนะครับนะล้างแผ่นปิ้น วิธีการล้างแผ่นปิ้นนะครับล้างแผ่นปิ้นบัดกรีนะเธอก็ไปดู YouTube เก่าๆของครูก็แล้วกัน นี่เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับเดี๋ยวจะล้างแผ่นปิ้นนะครับ ล้างเลยนะครับล้างที่เป็นคราบเนี่ยล้างหมดเลย ใช้ทินเนอร์ล้างนะฮะ นะครับเวลาเราใช้ทินเนอร์ก็ล้างไอ้ส่วนนี้เลยนะครับล้างไอ้ส่วนที่เป็นคราบด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนด้านล่างเนี่ยนะครับล้างให้หมดเลย ทำ ล้างคราบล้างอะไรนะครับอาจจะใช้แปรงนะครับ แปรงสีฟันหรือจะเป็นแปรงธรรมดาก็ได้นะครับแปรงปัดธรรมดาก็ได้ ล้างให้มันนะฮะให้มันเอี่ยมนะครับก็ทำแบบนี้นะครับล้างทั้งบนทั้งล่างนะครับ ค่อยๆล้างไป ล้างไปนะฮะด้านบนนะใช้ทินเนอร์นะครับอย่าใช้อย่างอื่นนะฮะ นะครับตอนนี้เราทำความสะอาดด้านบนเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดด้านล่างนะครับนะใช้ทินเนอร์ล้าง นะจุดบัดกรีอันไหนที่มันละดูแล้วมันหลวมๆอะไรหน่อยแล้วก็บัดกรีนะครับอย่างนี้นะครับ switching เนี่ยมันหลวมๆหน่อยแล้วก็บัดกรีได้นะครับนะบัดกรีไปเลยนะครับบัดกรีทับไปเลยนะฮะแล้วก็ต้องเช็คดูนะครับ ต้องสาเช็คเวลาเช็คก็ต้องใช้นะฮะใช้แว่นขยายนะครับนะใช้แว่นขยายเนี่ยส่องดูนะจะเห็นจุดบัดกรีอันไหนที่มันหลวมนะครับ นี่นะฮะทำความสะอาดเลยนะครับนะแผ่นปริ้นเนี่ย ดูจุดบัตรจีต่างๆนะครับ อันไหนมันรวมก็บัตรจี นะครับบัตรจีนะครับ นี่นะฮะรวมก็บัตรจีนะฮะอย่างนี้ แล้วก็บัตรจีเราดูเช็คดูนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับลองมาเปิดดูดิ นะครับตอนนี้เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็มาเปิดสวิตช์ดูนะครับเปิดสวิตช์ดู ลองดูสัญญาณภาพนี้นะครับมาไหม ไม่มานะครับยังไม่มากด standby นะครับ กด standby ดูนะ มาแล้วนะครับกด standby รีโมทนะครับ ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับตอนนี้เรามาใส่เสียง เอามาใส่เรามาใส่ AV นะครับใส่ AV เสียงยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่ AV สัญญาณดาวเทียมนะครับนี่ก็คือสัญญาณ AV เรามาใส่ดู ลองดูสัญญาณภาพนะครับ เรามาใส่ดูนะครับ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับพอดีเด็กไม่อยู่ทำคนเดียว นี่นะฮะ นี่นะครับมาแล้วนะครับ สามารถปรับได้นะฮะตัวนี้นะ ปรับความสว่างปรับอะไรนี่ได้หมดนะครับ นี่นะครับและอีกอย่างนึงครับรุ่นนี้ที่เจอบ่อยนะครับบอร์ดจีนนะครับบอร์ดจีนเนี่ยก็คือนะฮะเวลากดสวิตช์นี่ไปแล้วเนี่ย ไฟ standby มันทำงาน แล้วกดเนี่ยจริงๆมันต้อง ทำงานนะครับตัวนี้เนี่ย บางทีรีโมทต้องใช้ร่วมกับรีโมทนะครับตัวนี้นะครับบางครั้งมันต้องใช้ร่วมกับรีโมท เครื่องนี้ก็นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็คือปัญหาที่พบก็คือ จิ้งจกมันเข้าไปทำรังแล้วก็ ตัวมันก็ตาย แล้วมันก็ไปแล้ว ตายก็ทำให้แล้วครับ บอร์ดมันเนี่ยนะครับ บอร์ดที่อยู่ในนี่นะมันก็เป็นคราบนะครับคราบน้ำอ่ะ นะเป็นน้ำกรดน้ำอะไรของในตัวยิบในตัวของจิ้งจกนะครับนะมันก็ทำให้นะครับ แผงวงจรมันก็นะ มันช็อตมันอะไรนะครับนะแต่มันไม่ถึงกับเสียหาย เยอะเราล้างทำความสะอาดมันก็ใช้ได้แล้วนะ เครื่องนี้นะครับนะก็คงจะเอาไว้แค่นี้ นะครับ บอร์ดจีนครูก็ ทำให้ดูหลายบอร์ดแล้วนะครับไปดู YouTube เก่าๆของครูก็แล้วกันนะครับ ทำไว้เยอะละบอร์ดจีนนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ